สภาพก่อนที่เราจะมาเจอคาวตองยศสุนทรนี่เราอยู่สภาพใดแหน่ครับแม่
ผ่าตัดมะเร็งเต้านมค่ะ
ผ่าตัดมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็ปวดขาปวดหยังนะคะ
ปวดขาบ่ปวดขาปวดแฮงบ่ปวดขา
ค่ะ แล้วก็ผ่าตัดสมองนำค่ะ
ผ่าตัดสมองนำ
มันเมื่อยมันลุกนั่งก็บ่ได้ มันสิปวดหลังปวดจั่งซี้ลุกขึ้นมาเองบ่ได้เลยน้องสิเป็นคนโซมขึ้นนั่งหนักก็ว่าจะบ่รอดนะ
มัน ว่าสิบ่ยั้งเลย
ผู้น้องเบิ่งก็ไห้ไห้ใส่กันทุกมื้อ
โอ้ ไห้ใส่กันซุมื้อเลยบ่ครับอืมแม่พู้นน่ะ
ค่ะ
น้ำตาแห่งความตื้นตันเนาะ
มันมีอาการจั่งใดแหน่
กินลงไปแล้วคือจั่งท้องมันโล่งนี่
กินเข้าไปจักมื้อครับจั่งรู้สึกได้
คือกินลงไปก็มันก็เป็นความรู้สึกเลย เพราะว่าปกติยาหมอก็กินบ่ได้ถามน้องเลยกินแล้วฮาก กินยาหมอมันสิเหม็นเลย
ร่างกายสิต่อต้านเลย
อืม
ต่อต้านเลยกินบ่ได้เลยฮาก
แต่มากินคาวตองยศสุนทร
กินได้ค่ะ
บ่ฮาก กินลงไปเลย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าท้องโล่ง
ค่ะ
บัดนี้พอมากินคาวตองยศสุนทรเนี่ยประมาณจักมื้อจั่งค่อยรู้สึกว่าอยากกินข้าว
ก็3-4มื้อนะคะ
แต่ว่าที่แรกกินเข้าไปนี่นอกจากท้องโล่งแล้วมันมีอาการกระทุ้งบ่มันไหลบ่ความรู้สึก
มันเมื่อยนำแขน
นี่ปวดหัวเข่านี่ค่ะ
ปวดหัวเข่า
ค่ะ
อื
ตรงนี้มันสิเป็นคือจั่งอิหยังมันสิกินขึ้นนี่
ม
คือจะมันไหลไปนำขา
ค่ะ
เพียงแค่เดือนกว่าๆขึ้นมานี่ บัดนี้นี่จากอาการที่ว่านอนปวดหลังลุกขึ้นมาบ่ได้นี่นะครับประมาณจักมื้อจั่งค่อยๆลุกขึ้นมาได้
ลุกขึ้นเองได้นี่ก็ประมาณ10กว่ามื้อนี่แหละดีใจนะดีใจว่าช่วยตัวเองได้กินข้าวได้เราบ่ต้องป้อนหรือบ่ต้อง
เออ
ซมขึ้นจั่งซี้นะแรกแรกนี่ก็บ่ทันเว้าทันได้แบบ
เว้าบ่ได้สมองจำบ่ได้เว้าบ่ได้เนาะ
รัว
เออ
เว้าลิ้นแข็ง
ลิ้นแข็ง
เว้าลิ้นแข็ง
อืม
ตอนที่บ่ทันกินคาวตองอะสิเว้าลิ้นแข็งแล้วก็กินข้าวบ่ได้ยกช้อนบ่ได้ต้องได้ป้อนกัน
ครับ อืม ตอนนี้นี่ร่างกายเราดีขึ้นประมาณจักเปอร์เซ็นต์แล้วในความรู้สึกของเรา
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
อืม
บอกเปอร์เซ็นต์ก็บอกบ่ถูกเนาะค่ะ
บอกบ่ถูกแต่ว่า
แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น
ดีขึ้นกำลังใจเป็นใดครับตอนนี้ก็ได้
ก็ดีก็อยากย่างได้อะเนาะ
ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทรติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวีโทร 084 278 3039 084 278 3039 รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ